สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello dear friend everyone is very happy นะคะ วันนี้เราจะมีการมายำปลากระป๋องนะคะ นี่นะคะปลากระป๋องนะคะ รส ผสมนะคะ ก็จะมีนะคะ พริกนะคะ ต้นหัวหอมนะคะ น้ำมะนาวเรานะคะน้ำมะนาว ที่เครื่องปรุงรสนะพวกผักนะคะผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักชีธรรมดานะคะ แล้วก็มีแตงกวานะคะเราจะไม่ใส่ตะไคร้นะคะเพราะว่ามันเหนียวนะคะบางคนไม่ชอบนะคะ เราก็ใส่ธรรมดานี่แหละค่ะก็มีทุกๆอย่างนะคะแล้วเราเดี๋ยวมาก่อนอื่นนะคะเราก็มาจัดนะคะ มาจัดนะคะผักนะคะเอาไว้ชิมนะคะ เราก็มาหั่นแตงกวานะคะแตงกวานี้เราก็จะหั่นแบบจัดนะคะ หั่นแบบท่อนนี้ไปนะคะ นี่นะคะ ค่ะ กินแบบง่ายๆนะคะ อันนี้เราซอยแบบนี้ธรรมดานะคะเวลาเรากินแล้วก็ทำแบบนี้นะคะจิ้มกับผัก ค่ะ แล้วเราก็เอามาจัดนี่ก่อนนะคะ จัดนะคะเราก็ตัดตรงปลายนะคะค่ะผักชีนี่มีประโยชน์มากนะ เราก็ตัดเอาไว้จิ้มทานนะคะ นี่เราก็จัดเรียงเอาไว้ก่อนนะ ค่ะเรียงก่อนนะคะใส่ผักนะคะ ใส่ผักกันนี่นะคะก็มีทุกอย่างนะคะเครื่องปรุงเราไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะเครื่องปรุงไม่ต้องปรุงมากนะคะ คือว่ายำนะคะ ยำปลานะคะ ยำปลาป๋องรสแซ่บนะคะ สมุนไพรนะคะปลาป๋องรสแซ่บสมุนไพรนะคะอันนี้เราก็มาทำกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องปรุงมานะคะเครื่องปรุงไม่ต้องใส่อะไรมากนะคะ มีไม่ต้องใส่ผงชูรสเพราะว่าเครื่องปรุงในนี้นะคะเขามีพร้อมอยู่แล้วนะคะเขามีพร้อมนะคะก็จะอธิบายทีนะคะ ก็มีผักนี่ค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไว้จิ้มได้นะจิ้มได้เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นบวบงูนะคะเขาเรียกแบบนั้นนะ เขาเรียกกันแบบนั้นนะคะ เราก็จะมาตัดนะคะเอาไว้ชิมนะคะ นี่เราก็จะมาตัดไว้ชิมนะคะ ค่ะ ไปชิมเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะหั่นเป็นแบบลักษณะตรงนี้นะคะ นี่นะคะหั่นให้เป็นลวดลายนะคะ ลวดลายแล้วเราก็ใส่ไว้ข้างนี้นะคะ ข้างตรงนี้นะคะ ค่ะเอาไว้ชิมนะคะ นี้เราก็มาทำกันเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มี ปลากระป๋องนะคะปลากระป๋องอย่างดีนะคะเป็นเนื้อปลานะคะเวลา ยำปุ๊บอย่าละเอียดนะคะ ให้แบบพอประมาณนะคะมีนะคะพริกขี้หนูนะคะ นี่หัวหอมแดงนะคะไม่เอาเราไม่เอาหัวหอมใหญ่นะ แล้วก็มีนี่นะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ แค่นี้แหละค่ะเครื่องปรุงรสถ้าใครไม่มีมากนะคะเราก็เอานี่เข้ามาเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็ปรุงเนี่ยปรุงรสมาเลยนะคะ ใส่ลงมาเลยนะคะ ปาดให้เกลี้ยงๆนะคะเพราะพวกนี้ไม่ต้องไปใส่ผงชูรสอะไรนะคะเพื่อเครื่องปรุงเขาอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ นี่นะคะ เครื่องปรุงอยู่ในนี้นะคะ เราก็ใส่นี่ไปเลยนะคะ หัวหอมนะคะ ค่ะมันหัวหอมใส่เยอะๆนะคะเครื่องปรุงเราต้องใส่เยอะๆนะคะ นี่แล้วเราก็คลุกไปนะคะ คลุกไปนี่นะคะ ค่ะคลุกนะคะแล้วเราก็ใส่นะคะ พริกขี้หนูนะคะ ใส่ลงไปรสแซ่บหน่อยนะ รสแซ่บนะคะเราก็จะคลุกแบบนี้นะคะ เราคลุกแบบนี้นะคะค่ะแล้วเราก็ใส่นะคะ น้ำมะนาวไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะส้มนะคะ นี่ค่ะเราก็ใส่น้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาวสดนี่แหละค่ะ เราก็ใส่ปรุงพร้อมเดี๋ยว เราใส่ทีเดียวแล้วเราค่อยใส่ปรุงนะคะแล้วก็ใส่แตงกวาไปนะคะใส่เยอะๆหน่อยนะคะ ยำปลากระป๋องแตงกวานะคะ รสสมุนไพรนะคะจะมีผักเยอะๆนะคะเราจะไม่ใส่ตะไคร้นะคะ ตะไคร้มันนั่นค่ะเวลาเคี้ยวมันชอบแบบแข็งๆนะเราก็ใส่แบบนี้นะคะเห็นไหมคะเนี่ยใส่ลงไปนะคะเกี่ยวกับสมุนไพรหมดเลยนะคะ เกี่ยวกับสมุนไพรหมดเลยนะคะ เราคลุกเคล้ากันไปนะคะ นี่ของกินง่ายๆนะคะ ค่ะพระท่านก็ชอบนะคะใส่บาตรแบบปลากระป๋องก็ทำนะคะจะไม่ค่อยมีใครทำนะคะแล้วเราเอาเวลานี้นะคะมาซอยนะคะหัวหอมนี่เพิ่มนะคะค่ะมาซอยเพิ่มนะคะ เดี๋ยวซอยตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะแล้วก็มาซอยนี่ค่ะซอยลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวเราจะซอยละ ค่ะซอยเพิ่มไปอีกหน่อยให้ มีรสหอมนะคะ ให้มีรสหอม นี่ค่ะ ซอยลงไปนะเล็กๆหน่อย ไม่ต้องใหญ่นะคะ ไม่ต้องใหญ่ นี่เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ปรุงรสไปเลยนะคะ นี่นะคะ ปรุงรสไป ตรงนี้เลย ค่ะแล้วก็เราก็ เติมน้ำปลานิดนึงนะคะไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ เครื่องปรุงเราปรุงไปแล้วในปลากระป๋องนี่นะคะ ป๋องนะคะรสแซ่บนะคะเราก็เติมน้ำปลาไปนิดนึงแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวลงไปหน่อยนึงนะคะ นี่น้ำมะนาวนะคะ เติมไปนี่ค่ะแค่ช้อนเดียวพอเพราะจะเปรี้ยวนะคะอีกช้อนหนึ่งก็ได้นะคะเรากะนะคะนี่แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ มันก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ยำปลาป่องรสแซ่บนะคะ ผลสมุนไพรนะคะ นี่นะคะพยายามอย่าให้ละเอียดนะคะยำนะคะให้มีเนื้อนะคะขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะเนื้อของปลานะคะ ค่ะอย่ายำแบบว่าละเอียดเกินไปหรืออะไรนะคะแล้วเรานะคะก็มาจัดนะคะเป็นบวบหรืออะไรแล้วแต่นะคะให้ดูงดงามนะคะหรือว่าน่าทานนะคะมีผักแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาเลยนะคะ ให้เนื้อเนี่ยค่ะเป็นลักษณะนี้นะคะเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะแล้วก็ใช้ผักชีนะคะกระบวกนะคะเป็น จิ้มลงไปนะคะ นี่ นะคะ นี่นะคะ เราก็จัดเรียงให้เรียบร้อยนะคะ ให้เป็นแบบน่ารับทานนะคะ เป็นบวบนะคะ เนื้อก็เป็นให้เป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ตักแบบนี้ไม่ต้องไปยำให้มันละเอียดนะคะ ค่ะแล้วเราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะ เราก็หั่นนะคะผักชีนะคะโรยหน้าไปหน่อยนึงนะคะค่ะผักชีนะคะ เดี๋ยวเราจะเด็ดนะคะ อันนี้เราไม่ต้องไปใช้ซอยนะคะ เวลา เราไม่ต้องใช้ซอยนะคะ อย่างนี้นะคะเราก็ เด็ดโรยหน้านะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูสวยงามใช้นิ้วเราเนี่ยค่ะ จัดแบบนี้ไปนะคะข้างๆนะคะ ให้ดูว่า มีความสวยงามนะคะ แล้วก็น่าทานนะคะ น่าทานนะคะ เราก็เรียงแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะยำปลากระป๋อง แตงกวารสแซ่บนะคะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ นี่คือการยำปลากระป๋องแตงกวารสแซ่บนะคะค่ะผักชีนะคะก็เป็น ที่เรา จะเอามาทานนะคะที่เราจะมาทานนะคะนี่ก็ นี่นะคะที่เราจะเอามาทานนี่ค่ะ รสแซ่บไปเลยนะ นี่ยำปลากระป๋องแตงกวารสแซ่บพร้อมผักนะคะค่ะนะคะก็น้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนทุกท่านนะคะมีสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนนะคะก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิตนะคะ บุญรักษานะคะพระคุ้มครองนะคะ สาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะจะมีนะคะคลิปดีๆมานำเสนอเกี่ยวกับอาหารนะคะให้เพื่อนทุกท่านนะคะได้รับชมนะคะค่ะมาแล้วนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะค่ะขอบคุณนะคะ